เวลาประชุมเราบอกให้มวยเดิน เดินยกหนึ่งยันยกห้าไม่ใช่เดินแล้วทำไม่ได้ไม่ใช่เดินรับตีน อย่างนี้คุณจัดต่อยกันเองดีกว่า
เออไม่ต้องมาต่อยหรอก
เออ
มวยชนะทุกยก้อ่ะ
โอ
ยกห้าได้ทั้งยกเลยอ่ะ
มวยเดินทุกยกยกห้าก็เหมายก หนีทั้งยก
อยากจะได้อาชีพก็ไม่ได้
มวยมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
มันตั้งใจมาโอ้โห
จัดเอาแต่พวกกันเองมันไม่ไหว
ชนะทั้ง
เออ
ได้ทั้งใจทั้งยกเลยเมาอะไรต่ออะไรโอ้โห
ประชุมทำหาอะไรมวยเดินให้มวยเดิน
ศักดิ์เล็กต่อยต่อยประจำเลยศักดิ์เล็กอ่ะ
เออ
ศักดิ์เล็กต่อยกี่ไฟก็โดนแบบนี้ทุกครั้งเลย
ไม่ใช่มันไม่แฟร์
มวยชนะเยอะแยะ
มวยเดินทุกยก
ศักดิ์เล็กเป็นไงบ้างน้อง หายเหนื่อยยังน้อง
แล้ว
เป็นไงบ้างเกมบนเวทีเราวันนี้ครับ
ก็คิดว่ายกห้าคิดว่าผ่าน
โดนโกงเหมือนเดิมครับโกงเหมือนเดิม ทุกรอบศักดิ์เล็กโดนทุกรอบ
ก็คิดว่าผ่านครับก็เดินต่อยเดินอะไรทุกยกเลยครับตั้งแต่ยกหนึ่ง
กินใครไม่ได้กินศักดิ์เล็ก
มันก็มามีลูกเกี่ยวขาอย่างเดียวล้ม อาวุธก็ไม่โดนครับ
เออ
ลูกล้มอย่างเดียว แต่เราได้
ถามหน่อยยกห้าน้ำเงินได้ลูกไหนน้ำเงินได้อะไรแล้วมันทำอะไร
เราได้ ได้ต่อยอาการหมอ ก็ยกห้ามั่นใจครับ
เนี่ยมวย
พูดง่ายๆว่าเราเราได้ลูกขยันค่อนข้างเยอะด้วยได้ลูกเดินด้วย
ใช่ครับ ก็ได้ลูกขยัน
ทำเบี้ยอะไรประชุมทีหลังไม่ต้องประชุม
ก็ต่อยตามที่เขาประชุมว่าเออไอ้ไอ้มาเดิม
ลุงก็บอกเลี้ยงมวยเดินเราก็เดินห้ายก
เออ
อึดอัดครับเขาว่าเขาล่อโกง
มันอึดอัดถึงเวทลง
อึดอัดอึดอัดแทนครับอึดอัดเชือกเชือกกระจับอะไรโอ้หลายอย่าง
เชือกก็หนีบอยู่หน้าต่อหน้ากรรมการ
ก็ ก็ดึงมาต่อยเกมเอาพอ
กรรมการไม่มีตามั้ง
ก็ขึ้นคอได้มันเกี่ยวเชือกกรรมการดันเลย
เยี่ย
เราอยากจะฝากอะไรไปถึงกรรมการไหม เพราะว่าเราเราก็ชกได้ตาม
ก็ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นะเป็นอะไรก็มาคุยกับ
นโยบาย อ๋อ
ครับ
ครับผมแต่ว่าแต่ว่าเราแต่ว่าเรามั่นใจว่าหมดยกท้าย
กรรมการนะ
มั่นใจครับมั่นใจครับ
เราได้ยกไหนบ้างอะห้ายกหนึ่ง
ยกสี่ก็ได้ครับยกสี่ต่อยเมา
ยกสี่ได้
สี่ก็ได้ยกห้าก็เบายกเรายังแพ้ยกไหน
ยกยกสามก็ได้
อ๋อ
ครับ
ยกสามก็มีแต่อาการที่แบบ
ยกสามก็ลดลดต้นยก
โดนเกี่ยวขาล้มต้นยกสองสามครั้งครับ
อ๋อ
แต่ปลายยกก็ได้ต่อยหมัด
เออเออเออเอาศักดิ์เล็กเอาบอกบอกบอกแฟนมวยหน่อยเอา บอกแฟนมวยหน่อยน้อง
ก็ฝากขอตัว เอฟ ซี สักเล็กไอ เอฟ ซี เกียรติตรงนี้ด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับ อืม
ก็ต่อยแบบนี้ทุกไฟต์ต่อยสนุกทุกไฟต์ครับ
<laughs> ครับผม
เราเต็มที่ทุกไฟเขาก็
เราติดตามได้ครับ
น้องก็มาเต็ม
รอโกงทุกไฟ
ไม่มี
เหนียวนะ
ทำไงได้อะ
ไม่มีต่อยแน่ครับต่อยมวย
เออเอาล่ะครับผมครูออสครับครูออสวันนี้มองตามเกมแล้วเนี่ยรูปเกมแล้วนี่เรามั่นใจว่าเราชนะเหรอ
โอ้มวย มองมองตามเกมอะ เขาเขาอะจะมีเหลี่ยมลูกจับลูกจับขาแล้วแต่ว่าลูกขยันลูกเดิน
อ่า ครับ
ลูกเดินทำอยู่ที่เราทั้งหมดเลย
เออ
ยกสี่เราก็ไม่แพ้ยกห้าน้ำเงินทำอะไรน้ำเงินได้อะไรผมอยากรู้
อืม อืมอืม
วิ่งหนีทั้งห้ายกอ่ะหนีบเชือกต่อหน้ากรรมการนอนเลย
อืม ครับผมครับผม
หนีบต่อหน้ากรรมการไม่รู้กี่ครั้ง
อืม
ต่อยแบบเอาเปรียบคู่ต่อสู้แล้วทีนี้กรรมการก็คอยตาม
อ๋อ
ขาใหญ่อยู่ทั้งเขาหมดเลย
อ่า
เห็นผมเห็นผมเห็นทีมงานที่เขาไปสอนเราผมก็ทำใจนะครับพูดถึงว่าโดนแน่
ครับผม อ๋อ เออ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 
ทำแล้วไม่มา
ฝากฝากได้ถึงกรรมการไหม
กรรมการขอให้มีจุดยืนมากกว่านี้ครับอย่าพูดไม่ต้องประชุมครับถ้าประชุมแล้วทำแบบนี้อย่าประชุมเอาเอาเวลาเด็กนอนนวดดีกว่า
อ่า เอออืม เออ อ๋อ
เอาเวลาเด็กไปนอนนวดดีกว่า
ครับผมครับผม
เนี่ยผมอยู่โรงแรมพวกผมต้องรีบตื่นมาอาบน้ำมาโอ้โหมาเรียกประชุมประชุมเสร็จก็แบบเนี้ย
ครับ อืม
เมื่อวานโอ้จุดยืนให้มวยเดิน
ครับ
ทรงชนะชนะโอเคมวยมวยเดินจุดยืนวันนี้เราอาวุธเราไม่ได้แพ้อะไร
อืม
เดินทำแลกไปแลกมาเข่าก็ได้
ครับครับครับ
แล้วแพ้ลูกไหนผมถามหน่อย
อ่าอ่ะ
ยกห้าทำอะไรน้ำเงินได้อะไรยกห้า
ครับผม
โอ
เอาโอเคครั้บผมขอบคุณมากครับบอสครับ
ครับ ครับผมครับผมครับขอโทษทุกคนนะครับขอโทษทุกคนนะครับ
เอาละครับนี่ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะโวยแหลกนะฮะกรรมการนะ
ครับ
แต่ถ้าอีกสักไฟต์นี่เป็นไงครับน้อง
ก็อีกสักไฟครับก็ขอยี่สิบสี่ครับ
มันอึดอัดตรงว่า
ร้อยยี่สิบสี่ไฟต์นี้นี่ร้อยเท่าไหร่น้อง
ครับ ร้อยยี่สิบห้าครับ
ราคายังไงมันก็ไปของเขาครับ
ร้อยยี่สิบห้า เราโตวันโตคืนนะรู้สึกว่า
แล้วทีนี้ ลูกเกมเราไม่เสียเปรียบ
ก็ขอร้อยยี่สิบสี่ยังทำได้ร้อยสามสี่ยังทำได้
เราก็เป็นตัวเปิดเกม
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
เป็นตัวเปิดเกมเป็นตัวเดินทำ
ก็พอใจครับ
จังหวะที่กูทีทีกูทีแลกไปแลก
พอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่
ก็มีต้องมีไปแก้ลูกโดนเกี่ยวขา
แล้วยกห้านี่เหมายกเลย
รู้โดนเกี่ยวขา
ใช่ครับต้องกลับไปแก้ครับ
ยกสี่ก็ตายยกสี่ก็เหลืองยกห้า
แล้วพี่เข้ามาเป็นไงบ้างพี่เขาพูดถึงคู่
ก็งง
ก็
ชกเราบ้าง
มาดีของครับก็แก้เกมมาดีครับก็ไม่
ได้เปรียบครับ
ชกชกยากไหม
เดินก็
แพ้ราคาเขา
ครับ
ก็ชกยากพอสมควรแล้วแต่ว่าเรา
แพ้ทีมงานนะเสี่ยบอส
ก็
ก็ทำได้ดีนะ
ที่ไปสอนเขาทั้ง
ชกชกไม่ยากครับแต่มันกดดันสิ่งแวดล้อมอ่ะ
ทั้งนั้นแหละ
สิ่งแวดล้อมใช่สิ่งแวดล้อม
พอทำไม่มา
แน่นอนครับโดนทุกไฟครับ
ทำแล้วไม่มามันก็มันก็บีบบีบเราให้เป็นตัวแพ้ไปเองเลย
กดดันครับ ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
สุดท้ายพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศวันนี้ให้กำลังใจเราเยอะเลย
ก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเต็มที่ครับ ก็
ไฟไฟนี้เราเราถือว่าเราพอใจผลงานของตัวเองไหมน้อง
ก็พอใจครับพอใจครับหนึ่งครับแต่มันก็มีต้องไปแก้ต้องไปปรับปรุงกันต่อไปครับ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้น้องชาย
ครับ
สู้ต่อไปครับน้อง
ครับ